สำหรับเรื่องแรกนะครับ ขอเริ่มต้นที่ ARK Invest ก่อนเลยนะครับ ได้ปรับการคาดการณ์ราคา Bitcoin นะฮะ เรียกได้ว่าจากเดิมก็กาวนะฮะ ตอนนี้ก็ยังกาวหนักขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ถือว่าในขณะนี้นะครับ เขาได้คาดการณ์ว่า Bitcoin ในปี 2030 จะถึงราวๆ 2.4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆ จริงๆ ถามว่าไกลไหม 2030 ไม่ไกลนะฮะ ปีนี้ 2025 นะฮะ โอ้โห อีก 5 ปีเท่านั้นนะครับ 2.4 ล้าน หรือว่า Bitcoin 1 Bitcoin เนี่ย ก็ประมาณสัก 100 ล้านบาท นี่ดูเป็นสิ่งที่ต้องรอดูนะครับนะ ซึ่ง worst case นะเพื่อนๆ ประมาณ 500,000 ต่อ1 Bitcoin ในตอนปี 2030 นะฮะ กลางๆก็คือ 1.2 ล้าน ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ 30 กว่าล้านบาทต่อ1 Bitcoin นะฮะ แต่ถ้าแบบ bull case กาวสุดๆนะฮะ โอ้โห เกือบ100 ล้านบาท หรือว่า 2.4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin นะครับสำหรับเหตุผลนะครับที่สามารถทำให้ราคามันได้ ไปไกลถึงขนาดนี้นะครับนะก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนจากสถาบันรายใหญ่นะครับนะซึ่งเขาคาดการณ์ว่า Bitcoin นะครับจะสามารถเข้าถึงตลาดเงินเนี่ยราวๆถึง 6.5% ของตลาดเงินที่มีมูลค่าสูงถึง 200 ล้านล้านดอลลาร์ 6% นี้ก็เทพมากๆแล้ว รวมถึง Bitcoin เนี่ยจะมีโอกาสที่จะกิน Market Cap ของทองคำนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ทองคำมันใหญ่กว่า Bitcoin ประมาณแบบ 12 เท่านะครับ หรือว่าถ้าเราดูเนี่ย Bitcoin เล็กๆแค่นี้เองนะครับ สีเขียวๆ เล็กๆน้อยๆแค่ตรงนี้เองนะครับ คือถ้ามันจะไปถึงแบบนั้นจริงๆเนี่ย ก็คือแสดงว่า Bitcoin เนี่ยจะต้องกิน Market Cap ทองคำไปประมาณเนี้ย 60% นะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดขึ้นจริงไม่แน่นะครับ 2030 เราอาจจะได้เห็น 100 ล้านบาทต่อ1 Bitcoin ก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ก็คือใช้ Bitcoin เป็นหลุมหลบภัยสำหรับป้องกันความมั่งคั่ง ของ นักลงทุนนั่นเองนะครับนะหรือว่าป้องกันในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายก็คือการถือครองโดยรัฐบาลแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันด้วยนะดูมาว่ามีรายใหญ่อีกหนึ่งรายตบเท้าเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการให้บริการทางการเงินบนเครือข่าย Bitcoin นะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆเลยคือ DeFi บน Bitcoin นะครับซึ่งเรายังไม่เห็นว่ามันจะเกิดขึ้น แบบ กว้างๆนะครับนะคือมันเพิ่งเริ่มแล้วกัน มันยังไม่เหมือนกับ DeFi บน Solana DeFi บน ETH อะไรแบบนั้นนะฮะที่คนใช้งานเยอะแล้วแหละนะครับแต่ Bitcoin เนี่ยมันยังไม่ไปขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะที่ถ้ามันไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้มันมีความคึกคักบน network ของ Bitcoin เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆเรามองกันยังไงสำหรับกรณีนี้ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวาฬกันบ้างนะครับที่ในขณะนี้นะฮะ Coinbase Premium Gap เนี่ยดูเหมือนว่า comeback กลับมาเขียวแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยก่อนที่มันจะเขียวเนี่ยมันมักจะติดลบก่อนนะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามันมักจะมีการ ซื้อจาก Binance ก่อนนะครับนะจนมีสัญญาณว่า Coinbase เนี่ย Premium Gap ติดลบลงไปนะครับแต่พอหลังจากที่ Binance อารมณ์เหมือนเปิดศักราชแล้วนะครับนะเปิดไม้แล้วนะครับเจ้าภาพมาแล้ว Binance ตูมเข้าไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นถ้าเราดูฮะ Coinbase ก็จะตาม เสมอๆนะครับนะเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ย แดงติดลบด้านล่างเนาะแล้วกลับขึ้นมานะครับในเรื่องของค่าพรีเมียมนะฮะ แล้วก็เป็นความพัมบิตคอยหลังจากนั้นเลยเสมอๆนะครับซึ่งรอบนี้ มาแล้วหรือเปล่านะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุน รายใหญ่นะครับถ้าเรามองแบบนั้นนะ ก็ตบเท้าเข้ามาในคริปโตแล้วในณขณะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดู ETF ในณขณะนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่24นะครับก็เม็ดเงินเข้ามา400กว่าล้านนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะเพื่อนๆ3วันที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินซัดเข้าไป 2,000 ล้านแล้วนะฮะโอ้โหเต็มข้อจริงๆนะฮะในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตแบบนี้จะได้เห็นในชาร์ตเนาะในช่วง1 week ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ย weekly total net inflow เนี่ยปาเข้าไป 2.6 พันล้านแล้วนะครับหรือว่าตีเป็นเงินบาทก็เกือบจะแสนล้านบาทแล้วนะฮะถ้าเราดูในรูปแบบของ time frame day เนี่ยจะสังเกตว่าโอ้โห spike ขึ้นมาหนักมากนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะเวลาที่ time frame week เนี่ยมัน peak ขึ้นมามีแท่งใหญ่แบบนี้นะฮะ Bitcoin ก็มีโอกาสจะพังเหมือนกันหลังจากนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันแต่ถือว่าเป็นแท่งที่มีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันสูงมากๆในณขณะนี้ที่จะไปดูที่ 21 Capital กันบ้างนะครับบริษัทมหาชนแห่งใหม่นะครับนะก็เปิด ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันของ 3 เจ้าใหญ่นะครับ Tether SoftBank นะครับแล้วก็Cantor Fitzgerald นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสจะได้เห็น แรงซื้อที่เอามาสู้กับพี่ใหญ่ Celer ได้แล้วนะครับนะซึ่ง Public Company นี้นะครับก็จะ run โดย CEO อย่างทางคุณแจ็คเมาเลอร์หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับนะก็ถือว่าถ้าเราดูข้อมูลนะครับบริษัทนี้จะถือครอง Bitcoin มากกว่า 42,000 Bitcoin นะครับคิดเป็นมูลค่าเริ่มต้นเนี่ยประมาณสัก 4,000 ล้านดอลลาร์นะครับเอาไว้ในงบดุลนะเพื่อนๆเป้าหมายก็คือจะสะสม Bitcoin ให้ได้มากที่สุดในช่วงหลายๆปีข้างหน้านะครับถือว่าเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกไปแหละน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ Celer น่าจะยิ้มได้นะเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยแบบนี้ Celer จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับนะเพราะว่าถ้ามีคนมาซื้อแข่งกับ Celer สิ่งที่ดีเลยก็คือ Bitcoin ก็มีโอกาสจะพัมและกระเป๋า MicroStrategy ก็จะ pump hard เลยนะเพื่อนๆถือว่าเป็นอะไรที่ยิ้มได้มากๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ Celer เคยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าถ้า MicroStrategy เนี่ยสามารถที่จะเก็บ Bitcoin ได้ถึง 10% ของ 21 ล้านนะฮะของ supply นะฮะ Bitcoin มีโอกาสจะถึง 50 ล้านเหรียญต่อ1 Bitcoin นะฮะ ตอนนี้ถ้าเราดูนะเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้าเราดู MicroStrategy นะฮะถือ Bitcoin ไปแล้ว ราวๆ 2.5% นะครับ ก็ ถ้า 10% จริงๆนะสำหรับบริษัทที่มาเก็บแบบ Celer เนี่ยถ้าเรามองว่าอนาคต Celer ก็จะเก็บไปอีกแล้วก็อนาคตถ้า 21 Capital มาอีกเนี่ยนะฮะ ถ้า10 บิตคอยน์แล้วมันจะไป 50 ล้านแบบที่เขาว่ามาได้หรือเปล่านะฮะโอ้โห50 ล้านนี่กาวใช้ได้นะเมื่อพันกว่าล้านบาทต่อ1บิตคอยน์นะครับก็ถือว่า เคที่วูด ก็หนักแล้วนะครับสปาเซเลอร์หนักกว่านะครับซึ่งก็ถือว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยเซลเลอร์21 Capital เนี่ยอันนี้มาจากแค่สหรัฐนะ และประเทศอื่นล่ะจะไม่มีแบบนี้หรอนะฮะจีนล่ะจะไม่มีแบบนี้หรอฮ่องกงสิงคโปร์จะไม่มีแบบนี้หรอฮะ แหมก็น่าคิดเหมือนกันต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทรัมป์กันบ้างนะครับหลังจากที่มีการประกาศให้ คนที่ถือ Trump Token เนี่ยนะฮะ Meme Coin เนี่ยนะฮะ220 อันดับแรกนะครับมีโอกาสจะเข้าไป ดินเนอร์นะครับนะกับประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ตอนนี้คนเริ่มมาลงทะเบียนกันเยอะแล้วนะครับนะก็ตัว leaderboard นะเพื่อนมีหลายเจ้าเข้าไปลงทะเบียนนะครับก็ 25 อันดับแรกนี่คือเป็น VIP นะครับที่ 1 มาเป็นถือเป็นแบบโอ้โหเพื่อนๆ เป็น1ล้านทรัมป์เหมือนกันนะครับ1ล้านทรัมป์นะครับ ก็ชื่อว่าซันอันนี้ไม่รู้เป็นจัสตินซันหรือเปล่านะครับซึ่งพอมีข่าวนี้ออกมานะครับเหรียญทรัมป์ก็ พุ่งอย่างแรงตามที่เห็นกันนั่นเองนะครับนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวคงมีย่อแล้วนะเพื่อนใครที่ตกรถก็ยังไงรอย่อค่อยว่ากันก็ได้นะครับยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยสำหรับเหรียญมีมนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนนะครับนะแต่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนั่นแหละโดยเฉพาะในแวดวงของคริปโตนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวลือจากทางซุยกันบ้างนะครับนะซึ่งก็ ไม่รู้จริงมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆว่าโปเกมอนโฮมเนี่ยจะเข้ามาอยู่บนบล็อกเชนบนสุยนะครับนะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับแต่ช่วงนี้สุยค่อนข้างแรงนะครับนะแล้วก็กราฟสวยรวมถึงในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่ล็อกอยู่บน สุยเนี่ยก็เยอะแล้วก็คน stake สุยก็เยอะนะครับติด top 5 ของโลกแล้วนะครับนะเป็นเหรียญใหม่นะเพื่อนๆที่ออกมาในช่วง bear market ที่ผ่านมาแต่คือ อยู่ในท่ามกลางแบบ Solana Ethereum BNB Tron อะไรแบบนี้ไปแล้ว ADA อะไรแบบนี้นะคือเข้าไปอยู่ ในเหรียญกลุ่มแบบ OG เหรียญใหญ่ๆไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสุยนะฮะทั้งนั้นที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับนะนี่ถือว่าเป็นจุดที่ต้องจับจ้องกันให้ดีแล้วกันว่าโปเกมอนจะมาหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าถ้ามาก็น่าจะส่งผลให้มีความคึกคักแหละนะสำหรับตัวโปเกมอนโฮมเพราะว่าคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเพื่อนๆหน้าตาก็น่าจะประมาณแบบนี้นะถ้าที่ผมหาข้อมูลดู ใน YouTube นะฮะน่ารักดีเหมือนกันนะครับหากใครนะครับต้องการ support ช่วงนี้สามารถกดปุ่มจอยกันได้เลยนะครับหรือว่าจะดูคลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่แท็บ Community กันได้เลยนะครับก็จะรู้เนื้อหาพิเศษต่างๆกราฟต่างๆก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปใน Discord ดูข้อมูลต่างๆกันได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน support กันด้วยนะครับนะลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพียงวันละ15 บาทเท่านั้นนะก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดข้อมูลข่าวสารแล้วก็กราฟสวยๆที่นำมาแบ่งปันกันในเชิงความรู้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ